พื้นที่จังหวัดยะลาเรามีการขับเคลื่อนอย่างไร โดยเฉพาะในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา ตอนนี้เรานั่งอยู่กับหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชนะคะ เราอยู่กับคุณอาริฟมหัสนียนนท์อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและพูดถึงมาตรการหยุดเผาแน่นอนว่าเราเร่งรีบในการดำเนินการ เพราะว่าจะต้องมีการป้องกันโดยเร็วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
อยากจะทราบว่านโยบายนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลาเราดำเนินการยังไงบ้างคะ
ด้วยของจังหวัดยะลาของเราเนี่ยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็กังวลในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้กำชับให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการที่จะดูในภารกิจดูในพื้นที่ความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ ทั้งในส่วนของพื้นที่ป่าไม้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ชุมชน แล้วก็ในส่วนของพื้นที่การเกษตรนะครับ ซึ่งก็จะมีประกาศของจังหวัดยะลานะครับ ว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการไม่ให้เผาโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ก็พูดถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่จะนำมาบังคับใช้กับผู้ที่ฝ่าฝืนที่มีการเผาในพื้นที่ ซ่งก็จะเป็นกฎหมายในกฎหมายตามพรบป่าไม้
อือึฮึ
พรบอุทยานแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะครับ ที่จะมีความผิดกรณีถ้าเกิดมีการเผาต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกรณีถ้าเกิดว่าการเผาที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมี
ค่ะ
พรบสาธารณสุขด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของถ้าเกิดมีการเผาในพื้นที่ริมทาง และเกิดผลกระทบต่อการจราจร ก็จะมีพรบการจราจรด้วยนะครับ ก็จะมีหลายๆกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ที่ทางประกาศจังหวัดยะลาได้ได้แนบกับตัวกฎหมายนี้มาพร้อมกับประกาศจังหวัด
อือฮึ
ซึ่งก็ก็จะมีส่วนของภาคการเกษตรด้วยครับที่ที่จะมีการประกาศของกระทรวงเกษตรด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ที่โดยเฉพาะของสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับ ก็ต้องขับเคลื่อนไปนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรที่มีการเผานะครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็มีประกาศออกมาว่า ในห้วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
ค่ะ
พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
จะไม่ให้มีการเผาในพื้นที่การเกษตร
อือฮึ
หากพบว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยนะครับ มีการ เผาเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีการตรวจสอบกับดาวเทียมแล้วก็จะมีการส่งข้อมูลมาให้ทาง
อือฮึ
กระทรวงนะครับ
ค่ะ
เทียบเคียงกับพื้นข้อมูลทะเบียนเกษตรกรนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ส่งต่อมายัง สำนักงานเกษตรจังหวัดเพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
หากพบว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็น เกษตรกรมีการเผาจริงเนี่ยนะครับ ก็ตามประกาศกระทรวงเนี่ยเกษตรกรรายนั้นเนี่ยก็จะได้ ถูกถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติในการให้ความช่วยเหลือเข้าร่วมโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกกรมเลยทุกหน่วยงานเลยครับผม
ค่ะภาพบรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนของการขับเคลื่อนอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรยังไงคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องของการทำการการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้เองเนี่ยก็ส่งผลกับ
ค่ะ
การทำเกษตรในปัจจุบันที่บางทีเนี่ยมีการ มีการเผาหรือมีการใช้วิธีการต่างๆนี่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้ภาพกิจกรรมตรงนี้เองสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาเราเนี่ยก็
ค่ะ
เอาเรื่องของเทคโนโลยีวิชาการรวมถึงนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาดูว่าในการเกษตรบ้านเราเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีอะไรที่สามารถที่จะหนึ่งละลดการเผาสองเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับ
ค่ะ
สามก็คือการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เกิดการเพิ่มมูลค่าและก็การใช้ประโยชน์สูงสุดในพื้นที่
อือฮึ
นะครับแล้วก็การเอาเทคโนโลยีที่ลดใช้สารเคมีนะครับเรื่องของการผลิตสารชีวภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับหรือเรียกกิจกรรมสั้นๆนี้ว่าเรา Green Day นะครับ
ค่ะ อือ อือฮึ Green Day เราจัดขึ้นที่สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งกิจกรรมคือยะลา Kick Off เรื่องของการไถกลบตอซัง ในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยค่ะ
อืมครับผม
เรามีการขับเคลื่อนยังไงคะในฐานะที่เราเป็นหน่วยทางการเกษตรอะค่ะ
อาครับผม
ค่ะ
การไถกลบตอซังเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเอ่อมันมีประโยชน์เนาะนะครับซึ่งซึ่งช่วงนี้เองนะครับก็พี่น้องเกษตรกรเองของของจังหวัดยะลาเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงการเกี่ยวข้าวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับประมาณช่วงเดือนมีนาเป็นต้นไปก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีตอซังในพื้นที่เกิดขึ้นนะครับบางพื้นที่ใช้วิธีการเผาครับ
อาค่ะ
ก็เลยเป็นผลกระทบเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับแล้วก็ผลเสียที่เกิดกับดินต่างๆเนี่ยก็สูญเสียเรื่องของจุลินทรีย์มีประโยชน์จุลินทรีย์คือเรื่องของปุ๋ยก็สูญเสียไปด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้การ kick off การไถกลบตอซังเนี่ยเป็นการรณรงค์เพื่อที่จะเป็นการไถกลบเพื่อที่จะสร้างให้ให้ดินเนี่ยสามารถที่จะย่อยเศษวัสดุพวกตอซังพวกนี้กลับมาเป็นปุ๋ยไนโตรเจนได้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
คืนกลับมาแล้วก็เกิดการหมักเกิดการจนกระบวนการหมักสมบูรณ์เนี่ยก็ก็เกิดปุ๋ยขึ้นมานะครับซึ่งเราพยายามรณรงค์นะครับโดยหน่วยงานหลักจะเป็นทางสถานีพัฒนาที่ดินยะลานะครับแล้วก็ได้
ค่ะ อา ค่ะ
kick off ไปในพื้นที่ของตำบลพาร่อนไปแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นต้นแบบนะครับที่จะให้ชาวนาของจังหวัดยะลานะครับได้มีการรณรงค์ในการไถกลบตอซังซึ่งตรงนี้เองไม่เพียงการไถกลบก็จะเป็นเรื่องของการนำพวกฟางข้าวอะไรต่างๆนี้มาใช้ประโยชน์ต่อได้เพราะว่าเอามาทำเป็นปุ๋ยหรือเอามาทำเป็นเห็ดฟางก็ได้ด้วยเช่นกันครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงพื้นที่ทางการเกษตร แล้วก็มันมีวัสดุทางการเกษตรเยอะมาก
ครับผม
เพราะว่าพื้นที่จังหวัดยะลาส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเป็นเกษตรกร
ใช่ครับ
อันนี้ค่ะ เราก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีมาตรการเรื่องของการหยุดบุดหยุดเผา
ฮะ
เรามีการบริหารจัดการวัสดุทางการเกษตรกันยังไงบ้างคะ
อืมครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่เราโดยเฉพาะยะลาเนี่ยนะครับกรณีที่จะมีการความเสี่ยงที่จะเกิดการเผาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะเกิดในสถานการณ์เรื่องของการปรับเปลี่ยนพื้นที่ยางมาปลูกทุเรียนครับผมเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยกระแสของทุเรียนมาแรงช่วงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนใหญ่เนี่ยพอการโค่นยางพาราแล้วขายไม้แล้วเนี่ยก็จะเหลือเศษวัสดุที่กองอยู่นะครับตรงนี้เองอาจจะเป็นจุดจุดเสี่ยงนะครับที่เราจะต้องช่วยกันลงไปดูในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งโชคดีครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะเจอ
ค่ะ อา ค่ะ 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 อือฮึ
ไม่ได้เจอจุดความร้อนนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องเกษตรกรแหละส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยอาจจะด้วยสภาวะอากาศของบ้านเราด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับก็ความเสี่ยงมันก็ยังมีครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็ในพื้นที่ที่เสี่ยงก็คือพื้นที่ที่โค่นยางพาราแล้วก็มีกองวัสดุเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เองทางเกษตรเองรวมถึงการยางเองก็ลงไปรณรงค์เรื่องของการ
อือฮึ ค่ะ
การวิธีการในการที่จัดการเศษวัสดุต่างๆซึ่ง เราก็ได้มีการพูดคุยกับทางโรงไฟฟ้าบ้างนะครับส่วนหนึ่งก็ในเศษวัสดุตั้งแต่ขนาด สองเซนขึ้นไปเนี่ยโรงไฟฟ้าก็รับหมดนะครับสามารถที่จะ
ค่ะ
ขายในรูปแบบของเกษตรกรนำรถพ่วงข้างซาเล้งไปขายได้เลยครับขนเป็นเล็กๆน้อยๆก็สามารถขายได้ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นตัวที่เพิ่มรายได้ของเกษตรกรด้วยแล้วก็เป็นการลดพวกเศษวัสดุในพื้นที่ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ถ้าเทียบสถิติของการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรปีที่แล้วกับปีนี้ล่ะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพิ่มหรือลดลงยังไงบ้างคะ
ในปีนี้เรายังไม่เจอ hotspot
ค่ะ
เป็นเป็นในลักษณะของการรายงาน hotspot ของพื้นที่เข้ามานะครับซึ่งจะมีการรายงานทุกๆวันโดยโดยทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็รายงาน
ค่ะ
ทุกวันว่าวันนี้เจอ hotspot หรือเปล่าค
อือุฮึ
ณภาพอากาศยะลาเป็นยังไงนะครับของของเราเนี่ย
ค่ะ
hotspot ยังไม่เจอแต่ของในในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยเราจะใช้การร่องรอยการเผาไหม้หรือว่า burn scar ซึ่งก็ยังไม่มีเจอในพื้นที่ของจังหวัดยะลาครับผม
ค่ะ ในการขับเคลื่อนอย่างนี้ค่ะ มันจะต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเราทำอย่างไรถึงได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างดีในการขับเคลื่อนนโยบายนี้ค่ะ
ใช่ครับ จริงๆเราต้องเน้นย้ำเรื่องของการสร้างการรับรู้เลยครับ
อืมค่ะ
หลายๆหน่วยงานไม่ไม่เฉพาะเกษตรเองทาง จังหวัดยะลาโดยทางปภเอง ทางหลายๆหน่วยงานครับท้องถิ่นเองนะครับซึ่งลงลงลงพื้นที่ช่วยกันนะครับไปเคาะประตูบ้านไป
ค่ะ อือฮึ
รณรงค์กันว่าแม้แต่ขยะขยะนะครับการเผาขยะในบริเวณบ้านนะครับทางท้องถิ่นเองก็
ค่ะ
รณรงค์ว่าอย่าเผา
อือฮึ
นะครับเพราะว่าท้องถิ่นเองเขาก็มีรถขยะไปเก็บขยะในพื้นที่อยู่ด้วย
ค่ะ
ไฟกองเล็กเนี่ยก็เกิดมลภาวะได้เช่นกันครับผม
อือฮึ อือฮึค่ะ ช่องทางในการสื่อสารล่ะคะของหน่วยงานทางการเกษตรเอง เวลาเราจะประชาสัมพันธ์ถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้วย
ครับผม
เรามีช่องทางไหนให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมบ้างไหมคะ
ครับผมช่องทางนะครับถ้าเป็นในสื่อโซเชียลนะครับก็จะเป็น ใน Facebook ของสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นลักษณะของการลงพื้นที่หรือว่ามีตัวแทนของ
ค่ะ อือฮึ
คนทำงานของเกษตรในพื้นที่เราก็จะมีอาสาสมัครเกษตรอาสาสมัครเกษตรและสหกรณ์เกษตรหมู่บ้านนะครับที่จะเป็นคนขับเคลื่อนกลไกที่จะขับเคลื่อนการรณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่นะครับแล้วก็รวมถึงการที่จะให้คำแนะนำนะครับว่าจะจัดการกับเศษวัสดุนั้นยังไงนะครับในเรื่องของการสอนการทำปุ๋ยหรือการเพิ่มมูลค่าจากเศษวัสดุเช่นเอาไป
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ฟางเอาไปทำเห็ดหรือว่าเอาไปทำเป็นสิ่งต่างๆที่เพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ที่แล้วแต่บริบทของพื้นที่ว่าวัสดุเหลือใช้ของพืชชนิดนั้นจะเป็นอะไรเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภออาสาสมัครเกษตรที่จะคอยดูแลเรื่องนี้อยู่ครับผม
อือฮึ ค่ะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมถึงประเด็นเรื่องของนโยบายหรือมาตรการหยุดเผา
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรื่องของหยุดเผาเนี่ยนะครับถ้าเราดูตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับก็การหยุดเผาเรารณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยในห่วงที่อากาศค่อนข้างที่จะมีมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยขอให้รณรงค์เรื่องการหยุดเผานะครับเพราะว่าจะมีทั้ง มาตรการตามประกาศกระทรวงเกษตรที่จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรหากว่าเรามีการตรวจพบเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับการเข้าร่วมโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติไปนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เองนะครับก็ ส่วนของวัสดุเหลือใช้นะครับเราสามารถที่จะนำมา ใช้ประโยชน์นะครับรวมถึงการ ไม่ไม่มีการเผาเรื่องของวัสดุเหลือใช้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับคำแนะนำนะครับจากทางสำนักงานเกษตรอำเภอที่อยู่ใกล้ของท่านนะครับแล้วก็รวมถึงพี่น้องที่เป็นอาสาสมัครเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของท่านด้วยครับ
ค่ะแต่ยังมีเวลาอยู่นะคะอยากจะให้หัวหน้าได้พูดประชาสัมพันธ์เชิญชวนสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเชิญชวนกันหน่อยค่ะ
ครับผม อาครับผม ด้วยเรื่องของทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรซึ่งทุกครั้งที่เรามีการปรับเปลี่ยนพืชหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ปลูกนะครับหรือว่าการลดพื้นที่ปลูกการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกรวมถึงพื้นที่ที่มีการปลูกอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันทุกปีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเนี่ยจะเป็นตัวหลักนะครับในการที่จะ เข้าร่วมกิจกรรมหรือการรับความช่วยเหลือนะครับตามมาตรการต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของรัฐบาลต่อไปครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณหัวหน้านะคะมาพูดคุยกับเราค่ะถึงนโยบายมาตรการของการหยุดเผาของพื้นที่จังหวัดยะลาเองและประชาสัมพันธ์อย่างที่ท่านหัวหน้าบอกว่าไปปรับปรุงแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ถูกต้องเพราะว่าถ้ามีเงินช่วยเหลือเนี่ยรัฐบาลก็จะได้ช่วยเหลือคุณผู้ชมได้เพราะว่าเรามีชื่อในทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหมดเวลาสำหรับรายการ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
เอ็ม บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงหัวหน้าต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ